ครับผมสวัสดีครับ พ่อในพี่น้องปองปายสุภูสุขคนพี่น้องครับผม ครับ วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 พี่น้องครับผม ครับอันนี้เฮาอยู่ฟังซี่พี่น้องครับผม ครับบ้านหนองค้า ครับ มา ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพี่น้องครับผมเฮามาเบิ่ง ชายฝั่งซี่ หลังจากน้ำ ลดลงแล้วจักหน่อยพี่น้องครับผม
พ่อใหญ่เอ้ย
ครับมาเบิ่งอีก เหตุการณ์หนึ่งคือเหตุการณ์ คนจมน้ำสูญหายพี่น้องครับผมตั้งแต่วันที่ 27 ที่ผ่านมาเลยพี่น้องครับผมครับอันนี้เฮา มาติดตามสถานการณ์อยู่มี2อย่างคือมาเบิ่งน้ำซี่ลดแล้วก็มาเบิ่งการค้นหาผู้สูญหายครับผมเป็น พ่อใหญ่ครับผม อายุ 81 ปีครับผมคุณพ่อเหรียญเยาวนินทร์พี่น้องครับผมครับเป็น พี่น้องชาวบ้านหนองแค่ครับผมบ้านหนองแค่คืออยู่ฝั่งตรงข้ามเฮาครับเป็นบ้านหนองแค่ครับ คาดว่าจมน้ำสูญหายพี่น้องครับผมตั้งแต่วันที่ 27 พี่น้องครับผมตอนนี้หน่วยกู้ภัยกู้ชีพครับผมเพิ่งได้นำเรือ ออกไปลาดตระเวนครับหาตามซอกตาม มุมตามชายป่า ตลอดฝั่งซี่ครับผม ครับ น้ำกระแสน้ำไหลแห้งพี่น้องครับผมพุ่นไหลโค้งพุ่นนะครับพุ่นทางพุ่นเป็นที่พักของ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยพี่น้องครับผม หากันมา2 คืนแล้วพี่น้องครับ2 วันกับอีก2 คืนพี่น้องครับผมมื้อแลงนี่ก็คันบ่พอมื้อแลงก็จะเป็นคืนที่3ครับ ครับอันนี้หายากพี่น้องครับเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็น้ำเป็นบริเวณกว้างครับผมสำหรับน้ำ เพิ่นก็ หาไปเรื่อยพี่น้องครับผม ผู้ลงคนพ้นก็ว่าพอแล้วผู้ลงคนก็ว่าบ่ทันพอครับอันนี้คือ ในเวลาขณะนี้ครับบ่าย 2:50ครับผม ของวันที่ 29นี่คือ บ่ทันมีข่าวว่า พบพ่อเลยผมพี่น้องครับผมครับบ่รู้ว่าไปอยู่จุดใดนะพี่น้องครับผม ครับเข้าไปเบิ่งน้ำซี่พี่น้องครับผม ครับน้ำซี่นี่ ไหลแห้งครับพี่น้องครับผมคันซะว่า คันจมน้ำครับบ่รู้ว่าสิอยู่แถวใดพี่น้องครับผม มีอยู่2อย่างคือว่าหนึ่งอาจจะไป เกาะติดอยู่ตามกิ่งไม้หรือว่า ตามสิ่งต่างๆนะพี่น้องครับผมครับอีกกรณีสองคือว่าไหลไปตามน้ำ หรือว่าอาจจะ ของอยู่ บริเวณก้นซี่พี่น้องครับผมอันนี้คือเป็นการสันนิษฐานครับอันนี้คือหน่วยกู้ภัยกู้ชีพแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองแค่ชาวบ้านหนองข่าครับผมรวมกันออกค้นหาครับผมยังว่าท่านมีวี่แววแล้วพี่น้องครับผม ครับ ค้นหาทางตอนกลางคืนเบิดมือเบิดคืนเลยพี่น้องครับผมเปลี่ยนเวียนย่ามกันพัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องครับผมทางปุ่น โอ้ หายากพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็ คันพอได้เห็นก็ แจ้งไปได้ครับเด้อครับ ครับทักมาทาง YouTube นี่ครับพี่น้องครับผม จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ตลอดนะพี่น้องครับผมโอ้น้ำไหลครับพี่น้องน้ำชี ไหลเชี่ยวครับอีหลีพี่น้อง ครับ น้ำไหลแล้วก็ไหลแห้งครับ เหตุให้ ยากในการค้นหาเลยพี่น้องครับผม ครับบ่รู้ว่าจะลอยไปฮอดจุดใดนะครับผม เพราะว่า ช่วง น้ำหลากจังซี่นี่ หายากพี่น้องครับผมแนวมันบ่แม่นบ่อน้ำนิ่งพี่น้องครับผมเป็นเนาะน้ำกว้างแล้วก็ไหล ครับไหลลึก ไหลตื้นไหลลึกพร้อม ครับจะว่าเป็นตาม โคกตาม ป่าหมงป่าไม้ครับผมเป็นไปได้พี่น้องครับผม ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ค้นหา อยู่ตลอดเวลาล่ะพี่น้องครับผม เราก็ติดตามกันไปพี่น้องครับผมนี่เจ้าหน้าที่ก็ค้นหาไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม บ่ทันได้พ้ออยู่ครับผมเข้าไปน้ำป่าน้ำดง ที่ข้างซี่ที่ หม่องใดที่ เป็นน้ำพัดเข้าไปเป็นน้ำขังนะพี่น้องครับผม ค้นหาไปเรื่อยพี่น้องครับผม เอาซี่กวงอีหลีครับผมหากัน2 มื้อแล้วก็2 คืนแล้วพี่น้องครับผม ครับมื้อแรกนี่ก็เป็นคืนที่3แล้วครับ ป้าโหหกบ่รู้ไว้ไปอยู่ไสเนี่ยแหละครับผม ทีมงานค้นหาพี่น้องครับผม หาไปเรื่อยพี่น้องครับผม บ่ทันได้พ้ออยู่ครับผม ไปครับไปแล้ว ขอให้พ้อได้เร็วเด้อครับ เอาแค่นี้แล้วพี่น้องครับผมติดตามกันต่อไปพี่น้องครับผมครับคงสิทราบ ข่าว กันภายในเร็วๆนี้พี่น้องครับผมสำหรับการค้นหา คุณพ่อเหรียญเยาวนินครับผมเป็นชาว บ้านหนองแค่ หมู่8ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผม อยู่ คาดว่า ตกน้ำสูญหายไปครับผมครับจุดที่ ตกนี่ก็บ่รู้ว่าอยู่จุดใดแล้วพี่น้องครับผมคือว่าอยู่ ปกติเพิ่นเคยเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านหนองข่ากับหนองแค่พี่น้องคือเดี๋ยวนี้คือกัน การค้นหาครับผมค้นหาอย่างละเอียดแล้วพี่น้องครับผมครับเข้าไปในป่า ในเราไปนำ ฟังไปนำซี่พี่น้องครับผม ครับจากนี้ก็ขอให้พ้อเร็วๆพี่น้องครับผมครับผม จากนี้ก็เป็นกำลังใจให้หน่วยกู้ชีพกู้ภัย มูลนิธิต่างๆนะพี่น้องครับที่เขามาซอยเหลือกันถึง ตั้งแต่วันที่27ที่ทราบข่าวเป็นต้นมาแล้วพี่น้องครับผมแล้วก็พ่อพี่น้อง หน่วยค้นหา ภารกิจในครั้งนี้ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะพี่น้องผมครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่เป็นกำลังแรงใจ ให้ ในการค้นหามื้อนี้ครับผมขอให้ สำเร็จลุล่วง อย่างรวดเร็วนะพี่น้องครับผมจะได้ก็ฝากติดตามพี่น้องครับผมอีสานโสเหร่ของเฮา นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ